อกไม้เนาะบริโน์นอนไปกับกำลงมาหอดสภาพบรรยากาศไม้กำลังไปหาเหืออยู่สิมีเหือให้ดิคีไปบอเนาะมีหลายคนมากเลย มีรลายทิมใช่ไมเฮีอบอสภาไม้ฝนหยิบๆเลยมึงน ใส่นะหนูผีโจ้หนูผีจกิตปาดใส่เวลาเป็นสมุงเพื่อสิได้เื่อหาแดกดากไปซาวเอง็พื่ลมอยู่เลมลาแซนลมกุ้งไอ้น้องเฮาใครสิ มะน้ำกงนี่มันเจอไปเมซ่ซตอนนี้ไปเป็นเดือนกัะยาเขาว่ะริมเลเซไปด้วยห้างวันนี้เอาบาง่งดุนกันมาสิมานวะส่วนนี้เนาะมาแล้ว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 ,ลว,ลวโอ้ทายว่ท่านทยว่าท่านกี่นี่มันอยู่ดีเลป่ามันอยู่ไ juga tu ke kok ni lepas tu dia lepas tu dia mai tak <laughs> มีแต่กอกับกอ่ก 要不。Right, yep. 你不听。 我我都改了嘛。 ခึ้นน้ําហោយ៉ោកថាហឹមមិនបើចឹងដែរကြည့်ទៅតិចទៅផាប់ទៅស្អីមិនមានម៉ែទេហឹមមិនបើច្រៃបើច្រៃនេះណော့ ใส่สวยเฮ้ยใส่ได Fl ้ยืง

คอยตีไปหน่นะมันออกว่าเองเนาะมันต้องย่ำม,มันต้องย่ำนะปาาผมอ,อ่ะอ่ะต่อไอ้่นองหอบคำ แกซื้ม,มือละ่ะตีเวียดบดมือได้ป้าซา้ำโตบาดตายบวเดือดบวเดือดพี่นอ้องมาชนี้บวเดือดลุดลุดกระลายขันโมบลุดก็เฉพาะมีโตลายอยู่ปานบวบวเดือดนะปานกินเนื้อแบบและแว้งบวศบวศ ทางแดงนะบอมันละทางแดงเลยปลาซ้ำโตอ,อือเอาหามึงพุยได้คลิปโอโห้เนาะพุยได้คิดพุยได้คิดพี่นออ้องไฟไฟฟ้าเอาาาาาอ,อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว

แมันยังหนอยกระแตปนยังหนอยกระแตปนนึกชื่อว่าจะต้มกระดตปนเนาะเสร็จุ๊เค้าได้ลายมันชื่อิ่มอยู่ดอกสภาพบรรยากาศฝนกระตกเลยบิดมือโอ้ได้เรื่องนะลุยต่อลุยต่อนี่ก็สิคำย่อยกะเมื่อเลยอะไรเมื่อเลย บรเรื่องบอรเรื่องบอรเรื่องอืมปีได้คลิปได้คลิปเดียว อันบ่เดือดนะบ่คือยามเดินน้อมันเดือดเนาะเดิน12เนาะน้ําเต็มฝั่งเนาะเดิน2พุ่นลสิมาจอบใหม่ไปักฝืนก่อนหาวคันไผนี่ก็บ่จักมีเสียวบ่จักเ Chào anh. À, bà này mua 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 vô bị xèo ấy. Mua mua bà này. tình, đường tình.

โอ้ยส <Yo. c oughs> really. ุดยอดเลยมาพอดีถ่ายคลิปให้พี่น้องเบ่งยาเห็นว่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 าโอ้อะไรเพื่อนขอก่อนขอก่อนก็ค่อยตีเป็นกันไรนะ อยู่บนตุกตนที่มีตุย้ยนี่นูนพีเรียบร้อยแล้วนูพีเอานูพีที่เวียกแล้วมนันถ่ายนูพีเอาก็เห็ดเวียกอยาก จะสีใครเนี่ยประมวนอยู่ปิตมะอกยูดเดือนทิบสองมันนับมหมอเมื่อกี้ Đi hàng các ngàn, con bác con Đi khắp rồi, đi khắp rồi Ấy lên đợt Mình chụp bà đi Yeah. Oh nyun siper pada weh Ha Siper Er Oh, mihang, mihang, nyau Nam mười sầu, nữa sai bên nữa. Say Sam Loder Sam Loder Ồ Loder. Say Sam Loder 3 lô, lo, 3 lô Loder. đi Sam 3 lô Sam <laughs> 3 lô Sam Loder. Say Sam

ผมมีรถหบอบเฮ้ยผมเปลี่ยนแต่ชาววันนี้นะเนี่ดีดีดเอ้ยตายตายตาก็มันเปลี่ยนแต่ชาวมันก็นได้ร้ายตัวเลยเราเปี่ยนนี้จะลองเบิรง,งน,บบนี้ลองกูหูเาตาปทางที่เกิดา,ายรดเอ้ามาไปใส่ยิ่อ๋อ ตกปั๊บจะกระจายลอยมัมันไหนลายะจักมีเหือจักอ่ะมันมีเหยือจักมันไปไหนไก่ไปมันได้เปียบอะได้เวลาเมื่อแล้วไมเมยเมยเมยเมปากระบดโอ้ขี้ลาไรมาสุดนี่เมื่อเมื่อ พ่อธนิแหละผลงานปลาหาตัวนี่ปลาหาตัวอู้ไม่ได้เรื่องซีสัมปจักอ่ะพนี้ละเมื่อัพอนี้จบ